เลย
เดินค่ะลูกไม่ต้องห่วง
หัวโอ้ย
ไม่ต้องวิ่งลูกเดี๋ยวล้ม
โพทะเล โพทะเล
เลย นั่นโพทะเลโน่น
สองต้นเนี่ยนี่นี่ก็โพทะเลใบมันเหมือนต้นโพเห็นไหมคะ
ผมจะรู้ไหมเนี่ยก้อนไหนแข็งแรง
ก้อนไหนแข็งแรงหินแข็งแรงทุกก้อนลูก
อันนี้มั้ง ไม่ก้อนไหนที่ไม่ขยับอะเหยียบแล้วไม่ขยับอะ
ก็ลองสัมผัสดูทุกก้อนเลยค่ะ
อืม
ดูดูตามเท้าแม่ลูกค่อยๆเหยียบมาตามเท้าแม่
มันเก่งมาก
แม่เก่งมากใช่อืม
โอ้โห พี่เก่งมากจ้ะ แล้วตะกี้ใครร้องอ่ะ
ไม่รู้จักเนาะ
โอ้ไม่รู้เลย
พี่จ๋าไม่ได้ยินเสียงลูกเลยเออ
เสียงแมวที่ไหนก็ไม่รู้เมียวเมียว
เร็วเร็วฝั่งนี้เราจะลงไปถ้าจะมาฝั่งนี้มันน้ำมันใสดีต้องขอล้างหน้าล้าง
ไม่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 
หนูล้างมือค่ะไปล้างไหมตรงนี้ ไม่ไปล้างมือมาตรงกลางไม่ใช่มันเป็นหาจันเลยอันนี้คือปลาแคบด้วยหาจันแล้วมหาจัน
แล้วคลักไปทั้งตัวเลย
ทะเล
นิทาน เย่
โอ้ยปลาหาคุณนิดครับคุณนิดอยู่ไหน
เตอร์เตอร์
ลุงเราจะได้คุณดี
เตอร์จ๋าหันหน้ามายิ้มไหม
ฮะ
โอเค พอ แค่นั้นพอ
เออค่อยๆคนที่ถือขอล้างมือได้ไหมมาแล้วเพื่อน
ไม่
ไปล้างข้างบนลูกแม่ปิ่น
นายเอามาขยะใส่มาข้างในขยะใส่มาใส่มานี่ค่ะคุณลูกมาเอาข้างในใส่มา
แม่ปิ่น
หมดแล้วเหรอ
มาม่าเหรอ มาม่าชอบชอบมาก
เด็กหมดแล้วเหรอ?